สาวเลเริ่มหาว วันนี้เรามีอะไรใส่บาตร เพิ่งตื่น ขนมจีนยังอยู่ นี่เรามีอะไรใส่บาตรเนาะ มีต้ม นี่ ต้มจืด ต้มจืดวุ้นเส้น แสงไม่มี ต้มจืดวุ้นเส้น ใส่หมูเด้ง หมูสับ ใส่ลูกชิ้น แล้วก็มีลูกชิ้น เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู แล้วก็อะไร ฟองเต้าหู้ มีเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ด้วย เห็ดหูหนู แล้วก็ใส่ผักกาด ลุย ใส่ลุย เส้นใส่บาตร สาวเล สาวเลก็ส่งเสียง ต้มจืดวุ้นเส้น นี่ตักใส่บาตรได้เลย ตักใส่บาตร นี่ ผักกาด ผักกาด ใส่ผักด้วย แกงอะไร ต้มอะไร ต้องใส่ผัก ต้องกินผักด้วย แล้วก็ผักชี ผักชีล้อม ต้ม มีข้าวคลุก <coughs> ต้มจืดวุ้นเส้น ต้มง่ายๆ ต้มบ้านๆ กินแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ตักใส่บาตร ตักใส่ถุง ตักใส่ถุงใส่บาตร ตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรนะมาขโมย ตัวอะไรนะมาขโมยกิน ของป่าเราเด้อ ตัวอะไรนะ มีสีแดง นี่ ใครจักมั่งตัวอะไร แมงกะปอม มีแมงกะปอมด้วย นี่แถม เข้ามาทำไม เข้ามาทำไมเนี่ย ฮะ เข้ามาในครัวเลย เข้ามาทำไมเนี่ย ขโมยอะไรกิน มาขโมยอะไรกินฮะ เอ้ย มาขโมยอะไรกินเนี่ย เด้อ เด้อ ทำหน้าตาเฉย ขโมย หน้าตาเฉยเลย ขโมยสองตัวนี่ อี หน้าตาเฉยเลย ข้าว อุ้ย หุงข้าวแข็งเลย ข้าวเป็นตัวเลย นี่ ให้หอมก็ใส่ใบเตย ข้าวไม่หอมเราก็ใส่ใบเตย คุยข้าวก่อน ตักข้าวใส่บาตร ข้าวไม่หอมเราก็ใส่ข้าวใบเตยเข้าไป หอมจุ้ยเลยเนี่ย นี่ อยากกินข้าวหอมๆ ก็ใส่ใบเตย ไม่ต้องซื้อข้าวหอม ข้าวหอมมันแพง เดี๋ยวตักข้าว ต้ม ต้มใส่ถุง เดี๋ยวก็ตักข้าว เดี๋ยวก็ตักข้าว ยังไม่ได้ตักข้าว เดี๋ยวสายๆ ก็ตัก เดี๋ยวสายๆ ให้ลุงเปี๊ยกตักข้าว คลิปนี้ก็แค่นี้นะจ้า ใส่บาตร ข้าวใส่บาตร อันนี้ยังเช้าอยู่ อันนี้ยังเช้าอยู่ เดี๋ยวข้าวเย็นหมด คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ